นี่ตอนนี้พวกเรา ถึงแล้ว ตลาดน้ำกลางป่ากวางโจว อำเภอหนองยาป้อง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ โอ้มีคนเข้ามาเพียบเลย อะไรกวางโจว Floating Market in the Middle Forest หนองยาป้องเพชรบุรี ถามว่าทำไมถึงชื่อกวางโจวครับ กวางคือสัตว์ทั่วไป ส่วนโจวแปลว่าพี่คนโตนะฮะ เอามารวมกันก็จะกลายเป็นว่า เป็นที่อยู่อาศัยของกวางตัวใหญ่ฮะ
เฮ้ยไปตรงนั้นเล่นนะ เดี๋ยวมีคนเยอะ
เหรอ
ไปทางนี้ นั่นไงกวาง
เป็นที่อยู่อาศัยของกวางตัวใหญ่ ไม่ใช่ภาษาจีน นี่ ตลาดน้ำกลางป่ากวางโจว เธอนี่ไง ตอนนี้
นะ ไม่สวย
สวยเยอะ
แกต้องตั้งกล้องแล้วก็มายืนกับเรา
เออ
เออ
นี่ไง
นู้นเราจะไป